โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้เกม Slam Dunk นะครับผมก็คือตัวละครใหม่นะครับคิโยตะโนบุนางะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆท่านใช้กันนะครับ หรือรอคอยเป็นผู้เล่นจากทีมไคนัน ซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะมาอีกเยอะเลยนะครับ ก็จะมีของขายเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นหีบสุ่มนี่ครับ ก็คืออันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ผมยังเก็บไว้อยู่ มันจะมีอีกเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าไม่ได้แพงมากนี่ครับหีบสุ่ม อันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าซื้อแล้วก็ได้ลุ้นอ่ะ มีของข้างในตามนี้นะครับ แล้วก็เพชรอันนี้ 10 อันก็จะได้700 เพชร 700 เพชรนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ตัวมาเลยเหมือนกันนะครับร้านค้าพรสวรรค์ซึ่งก็มีขายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่น่าจะแพงมากนะครับ แต่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่าน ผมไปสืบมาแล้วนะครับ เปิดตู้นี้ให้ครบก่อน เพราะว่ามันจะได้เสื้อด้วย เปิดตู้นี้ให้ครบก่อน พอครบเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยไปซื้อของอย่างอื่น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมี 3,600 เพชรนะครับ แล้วก็ 6,300 เพชร คุณผู้ชมช่วยดูด้วยนะว่าผมใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เริ่มเลยดีกว่านะครับ 3,600 ปึ๊บ ชูดก่อนเลยครับ ชูดแรก ชูดแรก มาเลยหรือเปล่า น่าจะยากครับ ผมว่าอาจจะหมดตู้ครับ อ่ะ ชูดที่2 ชูดที่2 อันนี้ใช้3ใช้30คูป29 คูปองนะ อย่าลืมจดนะคุณผู้ชม จดแยกให้ผมนะ จดแยกให้ผม ชุดที่3 49 คูปอง อะไรที่มันได้แล้วมันก็จะเอาออกจากตู้ไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นสีเทาๆนี่ครับ ชุดที่4 79 คูปอง เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย โอ้โห ยาว ผมว่าชุดที่5 คือที่ผมต้องการคือผมจะเอาตัวมันแล้วก็เจ้าเสื้อนะครับ เจ้าเสื้อนี้ ขอให้ได้ตัวกับเสื้อก่อนนะครับ ชุดที่639 มีคนบวกให้อยู่หรือเปล่า เอาล่ะเสื้อมาก่อนครับ เสื้อมาก่อน โอเค169 ชุดต่อไป โอ้โห ไม่นั้นผมจะได้หยุด คือจริงๆเราได้แค่2อันนี้คือหยุดเลยนะคุณผู้ชม หยุดเลย ถ้าได้2อันนี้นะครับ ต่อไป219ครับ ชุดที่8แล้วปะหรือ7โห ไม่คุ้มเลยครับ ชุดที่8ครับ ชุดที่9ดิ โอ้โห ยาว โอ้โห สองนี้เราไปซื้อที่อื่นได้ครับ ชัด เหมาตู้ จุดที่10ครับผม469ครับเหมาตู้นะครับไหนใครหมุนครั้งแรกแล้วได้บอกทีนะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างครับเหมาตู้ครับเหมาตู้แน่นอนครับโอเค โอเค เรียบร้อยฮะ เหมาตู้กันไป13 ครั้งนะครับใช้ทั้งหมด 2,300 ตั๋วนะ 2,300 ตั๋วตอนนี้เราเสียไปแล้วประมาณ 1,500 บาทนะครับได้ตัวนี้แบบทั้งตู้เลยนะ 1,500 บาทได้ตัวนี้จากทั้งตู้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบนะครับคุณผู้ชมมาดูก่อนนะครับว่าเราสามารถ quest ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยครับเห็นปะมีนักบาสปุ๊บเราก็มารับกดใช้นี่ได้มา2ละมีตรงนี้อีกพรสวรรค์เราอัพทีละนิดทีละนิดมารับของตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบอัพทีเดียวเต็มนะครับแต่อย่างผมก็เดี๋ยวจะมาที่ร้านค้านี่ก่อนเลยครับ700เพชรตรงนี้ จัดไป อันนี้เรียกว่าเกลือนะครับ อันนี้เรียกว่าเกลือจัดๆเลยนะฮะคุณผู้ชม มีใครได้บ้างไหมเนี่ยผมอยากจะรู้เลยว่ะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้แหละได้แน่ๆนะครับอันนี้เราก็ซื้อมาเลยนะครับถ้าใครที่คิดจะเล่นตัวนี้อยู่แล้วอย่างผมเล่นนะครับก็ซื้อมาเลย ปึ้ง ทีนี้เราก็จะมี10ใบนะครับแล้วเราก็จริงๆก็ไม่ต้องซื้อละหรือจริงๆมาซื้อตรงนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราตอนที่เราเล่นครบ10ตาที่เราเอาตัวมันไปเล่นน่ะสามารถรับของได้อีกแบบว่ามันจะมีซื้ออ่ะมันจะมีซื้ออ่ะทีนี้เรามาที่ตัวนี้ก่อนครับคิโยตะ นะครับสัมพันธ์ก็คือลูคาว่านะครับเดี๋ยวผมอัพเต็มเดี๋ยวมันก็เปิดแน่นอนนะครับเราไปที่ skin ก่อนนี่ครับอ้าวเมื่อกี้ผมก็ได้นี่เสื้ออ๋อหรือว่าอยู่ในน่าจะอยู่ในนี่กระเป๋า นี่ใช้ โอเค เพิ่มจำนะครับบวก3นะครับแล้วเราก็อัปเกรดให้มันเป็น S อัพด่วนไปเลยครับเบิ่ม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 เรียบร้อยทีนี้ก็ไปดูที่ความสัมพันธ์นี่ครับก็เพิ่มมาเยอะแยะเลยเป็น jump กับ dunk นะครับ กลับมาที่พรสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูท่าของคิโยตะกันก็ตัวนี้นะครับจะเน้นไปทาง dunk แล้วก็2แต้มนิดหน่อยแต่ว่าจุดเด่นของมันเลยจะเป็นการ dunk เร็วแล้วก็บล็อกนะครับเป็นท่าบล็อกต่างๆนะของเจ้าตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาไล่ดูนี่ครับ อันนี้เป็นท่ากระโดดไปเอาบอลเร็วนะอันนี้โอเคเลยครับเหมือนแบบ ให้เราไป steal ได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือ ท่าทางใหม่ก็คือปัดบอลนะครับบล็อกคู่ต่อสู้ระยะไกลนะบล็อกได้ไกลขึ้นอ่ะใครที่มันแบบ fade หนีเราหรืออะไรหนีเราอย่างเงี้ยเรากดปุ๊บปุ๊บเห็นว่าเป็น combo นะครับ step jump แล้วก็ปัดบอลมาที่ท่านี้กันบ้าง อันนี้เป็น dunk เร็วนะอันนี้เป็น dunk เร็วนะครับแต่ผมว่าท่านี้โดนดักง่ายนะโอ้อันนี้เป็น back step มานะครับแล้วก็วืบไปทางด้านขวาแล้วก็กระโดด dunk นะครับก็ดักไม่ยากเหมือนกันไปต่อกันที่นี้นะครับผมจะไล่จากท่าไม้ตายขึ้นมานะอันนี้เป็นรับ layup นะครับ โอ้เป็นการหลอก dunk ได้เหมือนกันนะก็คือใช้ผสมผสานระหว่าง layup กับ dunk บางทีเราโดดอ่ะเขานึกว่าเราจะ dunk นะแต่ไม่ครับเราเป็น layup ไปแต่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีขอบอลแล้ว dunk แน่ๆนะครับนี่ไงเมื่อกี้ขอบอลแล้ว layup อันนี้ขอบอลแล้ว dunk ครับ โอเคนะครับถือว่าโอเคเลยครับตรงนี้โอ้ท่านี้เยอะจัดน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก step ต่างๆแน่นอนครับเลี้ยงบุกถอยหลัง นี้ถอยยึก2ยึกนะครับยึก ยึกหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะอันนี้ยึกยึกหมุนซ้ายหรือหมุนขวา โอเคยึกหมุนขวาหมุนซ้ายโอ้โห เฮ้ยตัวนี้น่าจะเล่นสนุกมากตัวนี้น่าจะเล่นสนุกมาก โอ้โหหมุนซ้ายหมุนขวาเลยโอ้ โอเคเลยครับทีนี้มาดูท่าแรกบ้างที่ทุกคนน่าจะเริ่มละอัพกันก่อน กระโดดสูงบล็อกคู่ต่อสู้อันนี้น่าช่วยเกี่ยวกับการบล็อกนะครับสำหรับคนที่มัน dunk หรือ layup โอ้โห บล็อกดีมากนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนท่าไม้ตายก็ นี่ครับ เป็นโดด layup เป็นโดด layup ใต้แป้นนะครับแต่ว่าไปจบที่การ dunk นะครับเดี๋ยวไปดู rule ที่เขาแนะนำให้เราใช้นะครับเป็นศักยภาพอะไรนี่ที่เขาแนะนำนะครับก็จะมี Ankle Break นะครับศักยภาพนะครับหลอกล่อคู่ต่อสู้คือมีโอกาสหลอกล่อคู่ต่อสู้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ speed สำหรับผมผมว่าไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็คือหลอกล่อคู่ต่อสู้สำเร็จภายใน2วิจะเพิ่มอัตรา jump shot เข้าเป้า 5% สำหรับผมอันนี้ก็ไม่จำเป็นมันไม่น่าจะหลอกได้ง่ายขนาดนั้นแบบล้มอ่ะอันนี้จำเป็นครับอันนี้ควรมีครับควรมีนะครับแล้วก็ rule ที่เขาให้ใช้นะครับเป็น jump shoot กลาง shoot กลางบล็อกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นบล็อกแล้วก็ dunk ชนล้มแล้วก็พลังงานสะสมพลังงานสะสมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของหลอกล่อคู่ต่อสู้อะไรต่างๆมันมีบอกอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยครับเห็นปะอัตราสำเร็จการ dunk การบล็อกอะไรพวกนี้ครับผมว่าดีแต่ถ้าถามผมผมแนะนำให้ใช้แบบนี้ครับ นี่ ผมแนะนำให้ใช้แบบนี้คือพอเราเล่นขึ้นระดับสูงอะแรงระดับสูงอะครับมันจะไม่ค่อยได้ dunk มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือโอเคมันก็มีโอกาส dunk แหละมันก็จะไม่ค่อยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้ dunk มากเยอะหรอกผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยคือเราต้องมีครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็น jump กับ shoot กลางนะครับถ้าเป็นไปได้อัพเต็มเลยก็ดีนะครับแต่สำหรับผมผมจะเล่นประมาณนี้เพราะว่าตัวเนี้ยผมมองว่า2แต้มมันก็แม่นอยู่นะครับแล้วก็พวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ไอ้บล็อกอันนั้นนะครับผมใช้เป็นพวกคุมการรบกวนเอาเป็นว่าผมใช้ rune ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะก็คือพอละก็คือเข้มปัดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวขออัพก่อนนะครับเดี๋ยวขออัพก่อนแล้วเดี๋ยวแต่ผมอาจจะอัพไม่เต็มนะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นดูในเกมว่ามันเป็นยังไง
เอ้าแล้วมันไม่มีอ๋อเอ้ามันไม่มีเซน
เออว่ะมันไม่ใช่ <laughs> อ้าวกู dunk เพลินดิอย่างเงี้ย เพลินจัด
มีแค่รู้เขาว่าตอบได้แน่ๆจะมีสอีมันก็ได้เล่นข้างนอก ให้มึงได้เล่น step นั้นอะ ได้เล่นจริงอะ
เอามาก่อนเพื่อน
สบาย
สวย
ไปเตรียมตัว
แป๊บไอ้สัตว์อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง
เอา
เอา ไอ้สัตว์มาดิมาดิ
ซ้อมอ่ะ
ติดเว้ยติดเว้ย
อะไรรุนแรง
แถวมอนลงมอน นี่อะไร
เอาแม่งเลยละกัน เกมนี้สบายไอ้เหี้ย ไอ้อัพแม่งหลอน อุ้ยเหี้ยลูก
อะไร อะไร นี่ล่ะนี่ล่ะ
ตอบมึงไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย
どうした？5点以内に抑える
มันมีรบกวนน้อยเลยวะ
แหบกูจะเลกูจะเลกูจะเลเดี๋ยวขอลองหน่อย นั่นแน่เป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม
น่าจะไม่ค่อยมีคนมี เอามาโดนปะ
มา อุ้ยหูโดดเลยแหกกูโดดเลยไอ้สัตว์ มันโดดเลยจุดดังไอ้เหี้ย
เลยแค่เนาะ สวย
เอาไอ้เหี้ยกระโดดข้ามบอล มาแหบ
มา
มา เอา
เหี้ยใจ เอาไปหนึ่งสองฮึบ
มา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ติดไม่ติด ให้กูเข้าไปก่อนให้กูเข้าไปก่อน มาแฮปโอ้ยเหี้ยขออีกทีขออีกทีขออีกที นี่กูเอาใจเหี้ยนี่ก็ได้สัส
มันได้ยินเหรอวะ ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยตบเป๊ะจริงว่ะตัวนี้แม่งตบโหดด้วย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยไปแล้ว เดี๋ยวตัว
มา
ไป
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเอาไป
ไป
มา
สอง
เฮ้ย ขออีกทีขออีกที
สอง
อันนี้ติดอันนี้ติด
ทั้งวันก็ไม่ลงไอ้เหี้ยมึงชุดอย่างเงี้ย ไปหนึ่งสอง
ไม่ติดไม่ติด
ไอ้เหี้ยไม่ติด
มันไม่ได้ติดง่ายนะเว้ยไอ้ที่มึงบอกมึงทำ 3-4 ครั้งติดอะมันอาจจะไม่ติดนะเว้ย โอเคครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะขอบคุณทุก follow ทุก subscribe ทุก donate ทุกเชียร์บีขอบคุณมากสำหรับวันนี้คืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ผมบอลMinORuขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย